สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะจ้ากสิมาแกงคั่วหอยขมสู่กิน แกงคั่วหอยขมก็คือหอยจูจุบบ้านเฮาเนาะจ้าขั้นตอนแรกคือเฮาสิเคี่ยวกะทิแล้วก็สิเอาพริกแกงลงไปพริกแกงนี่เนาะจ้ามื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเองเฮาก็ไปซื้อพริกแกงสำเร็จมาหลังจากนั้นนะจ้าเฮาก็อ่าผัดพริกแกงนี่ให้เข้ากันกับกะทิผู้ใดที่ตำเองก็ได้นะจ้าพริกแกงนี่แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ตำเองเฮาก็ไปซื้อพริกแกงสำเร็จจากตลาดนี่มาเฮาก็ผัดพริกแกงให้เข้ากันกับกะทิสิใส่น้อยส่ำใดก็หลายปานใดก็เบิ่งปริมาณของหอยเฮานะจ้ามันสิเป็นหอยจูบแต่ว่าหอยจูบมื้อนี้ของเฮาก็ต้มแล้วก็แกะเอาแต่หัวมันมาแล้วเรียบร้อยเคี่ยวผัดให้เข้ากันให้มันแตกมันเลยนะจ๊ะนี่ตอนนี้ก็ได้ที่ละพอได้ที่แล้วนะจ๊ะเฮาก็สิเอาหอยนี่ลงไปนี่จะเป็นหอยจูจุบของเฮาหรือหอยจูบบ้านเฮานะจ๊ะนี่ต้มแล้วก็แกะเอาแต่หัวมาแล้วเรียบร้อยเอาลงไปผัดให้เข้ากันเลยเฮาสิเติมน้ำลงไปแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเติมไปอีกจักหน่อยผัดเคี่ยวให้เข้ากันแล้วนะจ๊ะบัดทีนี้เฮาก็สิปรุงรสเครื่องปรุงก็สิมีน้ำตาลนะจ๊ะใส่ลงไปใส่น้ำตาลแล้วเราก็สิขาดบ่ได้ก็คือผงนัวตามคอนเซปต์นะจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยผงนัวจ้ะ น้ำปลาอย่าฟ้าวใส่เนาะจ้าเดี๋ยว เคี่ยวให้เข้ากันแล้วแล้วแล้วเราค่อยมาซิมเบิ่ง มันจางเราก็ค่อยเติมลงไปเพราะว่าพริกแกงนี่เพิ่นอาจสิปรุงรสชาติเค็มมาแหน่หน่อยหนึ่งแล้วก็ได้เราก็บ่รู้คือกันเราก็ต้องซิมรสชาติเบิ่งก่อน อืม ปรุงรสชาตินี่ให้ถูกปากคนกินเลยนะจ้า เพราะว่ารสชาติ มันก็ต้อง ให้แซ่บถูกใจ ใส่น้ำปลานิดนึง หลังจากนั้นจ้าได้ที่แล้วเราก็สิใส่ ผักนี่ลงไปอันนี้ก็สิเป็นใบผักอีเลิศเนาะจ้าเราหั่นแล้วเรียบร้อยนี่ก็สิเป็น ผักคะใส่ลงไปเลย นัวอีหลี พอใส่ผักลงไปแล้วได้รสชาติของใบผักอีเลิศกับใบผักคะ แซ่บ ส่ำนี้ก็ตักเสิร์ฟกันได้เลย นี่จ้า แกงคั่วหอยขม แกงคั่วหอยจูจุ๊บสูตร SawEsanBanthung เดี๋ยวเราสิโรยหน้าด้วยบักพริกแดงนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันของความอร่อยอร่อย นี่นะจ้า ซ้ำนี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะจ้า